แต่แม่เกดก็จะมาเล่านิทานเหมือนกันค่ะทุกคน ในเมื่อทุกคนอยากรู้ ในเมื่อเปิดมาแล้วก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เล่านิทานของแม่ดีกว่า คำว่าแม่เกดก็ได้มาจากลูกอยู่แล้วอันดับหนึ่งคือได้มาจากลูก ในเมื่อลูกพูดขนาดนี้ก็ อดทนเก็บทุกครั้งทุกครั้งที่พูด ความรู้สึก เรื่องแรกเลยที่จะพูดก็คือ เรื่องหนี้สิน ดีกว่า หนี้สินที่แม่เกดเป็นมาตลอด3 ปี 3-4 ปีแหละ ที่ยังเคลียร์ไม่ได้แล้วก็ไม่ลงตัวมาตลอดก็คือเป็นหนี้จริง อันนี้แม่เกดเป็นหนี้จริงๆเป็นหนี้มาตั้งแต่3 ปีอะประมาณ เป็นหนี้ มานานมากแต่มันก็ไม่จบสักที ก็เป็นหนี้เก่า เป็นหนี้เก่ามาตั้งแต่ น่าจะ3 ปีแหละ เป็นหนี้เก่าจริงๆ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่เกดแบบว่า หาตังค์ได้ หาตังค์ได้ด้วยตัวเองอันนี้คือหาตังค์ได้ด้วยตัวเอง ที่อยากมีบ้าน แล้วแม่เกดก็ไปซื้อบ้าน บ้านที่เป็นชุดเช่าบ้านที่เป็นชุดเช่า แล้ว ก็ผ่อนมาตลอดนะซื้อผ่อนนะ ซื้อผ่อนก็อยากมีบ้านของตัวเอง คืออยากมีบ้านของตัวเองแล้วก็ เอาจริงๆนะพูดครั้งไม่อยากพูดเลยอะ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองแม่เกดก็เริ่มเป็นหนี้เหมือนกัน แม่เกดมีบ้านหนึ่งหลัง หนึ่งหลังที่แม่เกดอยากได้ที่แม่เกดสร้าง อยากเปิดร้านผ้า ที่ทุกคนพูดว่าแม่เกดเข้าบ่อนเอาตรงไหนมาพูดแม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย มีคนมาพูดมาเม้นแม่อดทนมาตั้งแต่ปี66ที่ทุกคนบอกว่าแม่เกดเข้าบ่อนเหรอ แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย เอาตรงไหนมาพูดก่อนว่าเข้าบ่อน แม่เกดผิดพลาดเพราะแม่เกดเป็นหนี้ แล้วแม่เกดไปลงทุน เอาจริงๆเหอะ ลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ 3-4 ปีที่ผ่านมาลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ ได้ก็ซื้อด้วย ยอมรับค่ะ แต่มันเป็นหนี้มาจนแบบ มันไม่หมดอ่ะเอาจริงๆมันไม่หมดค่ะ ในเมื่อทุกคนอยากรู้ แม่เกดอยากมีบ้าน แม่เกดอยากมีรถ ที่ทุกคนพูดว่า
ก้นส้ม
กาวเบิ้ลเลย
ชัดเจนมาก คุณใจเจ๊คุณอยากรู้มาก มองใครก็ไม่ โอ้แม่หันมองใครหน้าวะ
ทำไมอะทุกคนไม่เคยอยากมีบ้านอยากมีรถนี่เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกดอยากมีบ้านไม่เกดอยากมีบ้านรถนี่เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกดอยากมีบ้าน ไม่เกดอยากมีบ้าน ไม่เกดอยากมีบ้านมีรถนี้เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกดอยากมีบ้าน ไม่เกดอยากมีบ้านมีรถนี้เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกด
ฮะ รถลูกก็ซื้อให้ไม่ใช่เหรอคะ
รถเหรอคะ ไม่มีคันไหนที่ลูกซื้อให้เลย เอาความจริงรถเหรอคะ ไม่มีคันไหนที่ลูกซื้อให้ ซื้อด้วยตัวเองทุกคัน
รถเบนซ์ล่ะ นี่อ่านคอมเมนต์นะรถเบนซ์ล่ะ
เบนซ์เหรอคะคืนเขาไปแล้วค่ะ คืนไปแล้ว เบนซ์คืนไปแล้วค่ะ และทุกวันนี้แม่เกดขอรถลูกมาใช้อยู่ ทุกวันนี้แม่เกดขอรถลูกมาใช้อยู่ บ้านที่แม่เกดอยู่ ก็เป็นของลูก
เงินเดือนจากลูกไงคะ
เงินเดือนจากลูกเหรอ ลูกเคยพูดไปแล้ว ให้บ้างไม่ให้บ้าง เมื่อก่อน3 ปีที่แล้ว ยอมรับแม่เกดได้เดือนละแสนจริงๆได้เดือนละแสนจริงๆค่ะ3 ปีที่แล้ว หลังจากมีเรื่องกันมาไม่เคย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่เลย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่ อ่านมันจะได้ตอบไป อ่านมาเลยจะได้ตอบไปก็อยากรู้อะไรก็ตอบไปไม่ใช่เป็นอะไร
ทำตัวเองทั้งนั้น
ใช่เพราะตัวเองอยากมี เพราะตัวเองอยากมีบ้านอยากมีรถ
วันนี้แม่ต้องการอะไรคะ
ไม่ต้องการอะไรค่ะ ไม่ได้ต้องการอะไรเลย
แล้วแม่ว่าลูกทำไมคะ เมย์อ่านจากคอมเมนต์ให้แม่ฟังนะ
ว่าทำไมเหรอ และสิ่งที่แม่เกดได้รับอยู่ทุกวันนี้ คำพูด คำพูด คำพูดเหรอ
แม่มาทำแบบนี้ลูกก็โดน แม่จะไม่เหลือใครเลยนะ
แม่เกดรู้อยู่แล้ว ผลที่ตอบรับคือรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร รู้อยู่แล้วค่ะ รู้ค่ะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ต้องกลับไปอยู่ในจุดที่ติดลบเหมือนเดิมถึงจะคิดได้ งง แล้วแชทที่เจนนี่แคปลงก็คือแม่เป็นคนพิมพ์เองทั้งหมดนี่คะ ช่วยเลี้ยงหลานตาแม่
นะ
บอกช่วยเลี้ยงหลานตาแม่
อะไรนะ
หนูอ่านคอมเมนต์ไง
ว่า
อยู่ช่วยเลี้ยงหลานตาแม่
เลี้ยงหลานเหรอคะ ทุกวันนี้แม่เกดแทบไม่ได้ไปเลี้ยงหลานไปดูหลานเลย เพราะเขาไม่ให้ไปค่ะ เอาความจริง คิดถึงหลานก็ไม่ได้ไปค่ะ เอาความจริงแม่เกดไปดูหลานแทบไม่ได้
เพราะถามเพราะอะไร
แล้วสุดท้ายมันก็ต้องตอบไป ก็ทำตัวเองไงคะ เพราะแม่ทำตัวเองไงที่แม่ไปบ้านหลังนั้นไม่ได้เพราะแม่ทำตัวเองได้ไปดูหลานไม่ได้เพราะแม่ทำตัวเอง เพราะแม่ทำตัวเองไงคะ ถ้าแม่เป็นคนดีแล้วทำไมเขาจะไม่ให้ไปล่ะ รู้อยู่ รู้ค่ะ เพราะแม่เกดทำตัวเองค่ะ เพราะแม่เกดทำตัวเองที่แม่เกดไม่ได้ไปดูหลานไม่ได้ไปหาหลาน ดีค่ะเมื่อทุกคนอยากรู้ก็ตอบไปให้หมดแหละดีแล้วจะได้ทีเดียวจบไปเลย ทีเดียวจบไปเลยดีกว่า มานั่งด่านั่งว่าไม่เกดอยู่ เคยมั่งเดี๋ยวอยากให้กูเดินมาด่าตัวเองอ่ะไม่มีใครหรอกค่ะ ไม่มีใครที่อยากให้ทุกคนมาด่าตัวเองหรอก แม้แต่คนในไลน์นี้ทั้งหมดไม่มีใครหรอกที่อยากให้เขามาด่าตัวเองอะค่ะไม่มี ทุกวันนี้โดนโพสต์โดนว่าโดนทุกอย่างมา3 ปี3 ปีที่โดนโพสต์โดนว่ามาตลอด แม่เกดแกเอาความจริงมาพูดค่ะ พอโดนอยู่ก้อยเดียวตลอด อดทนและก็ทบทวนมาประมาณ3 ปี อดทนมาตลอดค่ะ แต่ในเมื่อวันนี้ลูกเปิดแล้วก็ เปิดค่ะ ในเมื่อลูกเปิดก็เปิด เรื่องรถมินิก็เหมือนกัน เรื่องรถมินิก็เหมือนกันนะคะทำไมทุกคนพูดว่า แม่เกดเอาไป จำนำแม่เกดเอาไป ควักเผื่อน เพราะมันเป็นรถแม่เกดค่ะครั้งแรกเป็นรถแม่เกดค่ะ แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลิลลี่ค่ะ นะคะ แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลูก แม่เกดเป็นคนดาวให้ลิลลี่ค่ะ แม่พ่นค่ะ ลิลลี่พ่นสลับกับแม่ค่ะ แม่อยากซื้อของขวัญให้ลูก แม่ไปดาวมาค่ะ แกเราออกมาชี้แจงนี่มันก็ผิดแล้วนี่เนาะ มันผิดนี่แกแม่ออกมาชี้แจงนี่มีแต่คนถามเรื่องรถเรื่องนั่นเรื่องนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นทุกคนพูดไง คนมาเล่นว่าไม่เกตเป็นหนี้ไม่เกตเป็นหนี้ไม่เกตเป็นหนี้ ทุกคนไม่ได้มาอยู่จุดนี้ ส่วนเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ค่ะ ไอ้ส่วนที่ว่าทำก็คือทำ ไม่รู้สึกปวดแล้วมันปวดอะไรก็คือมันพิษหมดนี่เนาะ ปวดแล้วมันพิษหมดนี่ มันพิษทุกอย่างนี่ แต่ก็อยากจะพูดอยู่ดีอะ ไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ให้ไม่ได้พูดได้ไหม ก็ได้พูดได้ไหม บางคนมาว่าไม่คิดดมลูกอายเงินเดือน เป็นแสน หมดอยู่ไม่ได้ ไม่ครับแม่เกดไม่ได้ได้เหมือนที่ทุกคนพูด บางคนมาเม้นว่าโอ้ลูกอายเงินเดือนเดือนละแสนเดือนละแสนบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้นะคะ แต่แม่เกดปกป้องเผื่อที่ว่าใครตามก็บอกว่าได้เดือนละแสน ไม่ได้นะ ยิ่งพูดยิ่งเสียนี่น้องเข้าใจไหมยิ่งพูดยิ่งเสียรู้นี่ รู้ว่าพูดไปก็เสียนี่ แต่คนกำลังเข้าใจว่าไม่เกนั้นคือปนันปนันเป๊ะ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  ที่จริงไม่ได้ อะไรนี่ บางคนว่าเอารถไปนู่นไปตั้งไปนี่รถเมเกตทั้งเพนนี่ค่ะพลำเองเสือเองนี่ค่ะ รถกี่คันคือเมเกตเสือเองนะแล้วก็พลำซื้อเองนะคะ พลำซื้อเองค่ะ
เอาตังค์จากไหนซื้อล่ะคะ
ทางจากไหนเสือ กูเมเกตก็เปิดร้านผ้าเมเกตก็ทำงานของเมเกต เมเกตก็มุ่นมุ่นของเมเกตนี่แหละค่ะ มุ่นมุ่นของตัวเองเนี่ยค่ะ ไม่ได้ประจดใครค่ะมันเป็นความจริงที่ต้องพูดค่ะ ไม่ได้ประจดใครเลย มันเป็นความจริงที่ต้องพูด
ร้านผ้าใครลงทุนคะ
ร้านผ้าเป็นคนลงทุนเองค่ะ
เอาตังค์จากไหนมาลงทุนแล้วเอาตังค์
ยืมก็มาค่ะ ยืมก็มาลงทุนค่ะร้านผ้า ยืมก็มาลงทุนเองค่ะ เผื่ออยากมีร้านผ้าเป็นของตัวเอง ยืมก็มาทั้งหมดเลยค่ะซื้อรถก็ยืมเข้ามาค่ะ ไม่เก็ตซื้อรถเบนซ์ไม่เก็ตซื้อรถ ชีวิกไม่เก็ตซื้อรถ ยืมก็มาเปลี่ยนแล้วค่ะ ไม่อยากพูดอะ ไม่อยากพูดเลย พูดไปก็แค่นั้นนะ